ธุรกิจสตาร์ทอัพมี mindset ในการประกอบธุรกิจให้เติบโตอย่างไร และพวกเราในฐานะ SME เนี่ยสามารถเอาแนวคิดแบบสตาร์ทอัพเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับว่าการเป็นผู้ประกอบการในยุคใหม่ แล้วก็ใช้แนวคิดแบบสตาร์ทอัพเข้ามาเป็นองค์ประกอบทำให้ท่านเติบโตแบบแข็งแรง อันดับแรกนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจครับว่า SME กับสตาร์ทอัพนี่คืออะไรนะครับแน่นอนครับ SME ก็ Small Medium Entrepreneur หรือ Small Medium Enterprise นะครับมีคำนิยามครับในหน่วยงานของประเทศไทยเราก็มีคนนิยามนะครับเรื่องของ SME เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดไซส์ขนาดคนนะครับโดยส่วนใหญ่ character ของ SME เป็นยังไงครับทำงานนะครับตามแบบแผนใช่ไหมครับมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนครับจริงๆเรื่องของการประกอบธุรกิจเนี่ยมีมาเป็นร้อยปีแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เวลาเขารวบรวมองค์ความรู้มาเขาจะบอกว่า สาม ปีเนี่ยนะครับก็เป็น break even ปีที่ สี่ เริ่มที่จะมีกำไรปีที่ห้าเนี่ยก็เริ่มแบบขยับขยายองค์กรให้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับโดยตำราที่ผ่านมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันจนกระทั่ง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับอยู่ดีมันก็มีคำหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับคำว่า startup startup คืออะไรครับ startup นะครับเกิดขึ้นมาโดยส่วนใหญ่แล้วมาจากคนวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่ครับที่เขาเห็นโอกาสของเทคโนโลยี แล้วเขารู้ครับว่าลูกค้าต้องการอะไร เขาเห็น feedback เขาเห็นความต้องการเหล่านั้นครับแล้วก็หันมาประกอบธุรกิจหลายๆสตาร์ทอัพนะครับเขาบอกเขาไม่ต้องไปเช่าตึกใหญ่ๆ เขาไม่จำเป็นที่ต้องมีพนักงานเยอะๆเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากทำไม่กี่คนทำแบบต้นทุนน้อยๆแต่ผลตอบแทนช่างมหาศาลอะไรเช่นนี้ ก็เลยมีคำว่าสตาร์ทอัพเกิดขึ้นจากการประกอบธุรกิจนะครับจากศูนย์กระโดดเป็น สิบ เลย ถ้าเป็น SME เนี่ยจะค่อยๆ เริ่มโตไปแต่ละปีแต่ละปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำด้วยความระมัดระวังก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ครับท่านเชื่อไหมครับว่าในหน่วยงานการศึกษาในประเทศเราหรือต่างประเทศนะครับให้ความสำคัญกับสตาร์ทอัพนะครับถึงขั้นแบบมีหลักสูตรนะครับแม้กระทั่งตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยเราก็มีหลักสูตรเกี่ยวกับสตาร์ทอัพนะครับให้ความรู้และก็มีถอดองค์ความรู้มากมายนะครับว่าเอ๊ะสตาร์ทอัพเนี่ยคนกลุ่มนี้เขาทำยังไงเหรอถึงประสบความสำเร็จแนวคิดครับ แนวคิดของสตาร์ทอัพเนี่ยไม่ต้องรอให้ perfect ครับสิ่งที่สตาร์ทอัพหลายๆ คนที่ประสบความสำเร็จคืออะไรนะครับทำไปทดลองไป ปรับไปนะครับเพราะฉะนั้นสตาร์ทอัพเนี่ยมีแนวคิดนะครับว่าวันแรก day one เนี่ยคงไม่ perfect หรอกครับ สิ่งสำคัญคือเขาอยากรู้ครับกระบวนการว่าส่งคุณค่าไปแล้วเนี่ยส่ง value ไปแล้วเนี่ยเอ๊ะตกลงเนี่ยลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแล้วเขาชอบจริงไหมและเขา feedback มายังไงบ้าง แน่นอนครับเขาเอา feedback เหล่านั้นมาพัฒนาปรับปรุง และที่สำคัญครับสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับเขา speed ครับเขาเปลี่ยนด้วยความรวดเร็วจริงๆนะครับ มาวันนี้ปุ๊บเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเขาปรับงานได้แล้วนะครับ พรุ่งนี้ไปทำใหม่อีกทีนึง เอามาอีก feedback มาอีกนะครับ ใช่ไหมชอบหรือเปล่านะครับ เอาแนวคิดของสตาร์ทอัพเหล่านี้นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นครับคลิปนี้นะครับอยากจะฝากจริงครับว่า แนวคิดของการเป็นผู้ประกอบการ SME เนี่ยเรามีความแข็งแรงนะครับ นโยบายไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องผลักดันและขับเคลื่อน SME ให้เติบโตธุรกิจ ผลักดันให้เข้าสู่ตลาดทุนนะครับหรือผลักดันให้เกิดมี วี ซี เพื่อให้เกิดการแข่งขันในระดับประเทศได้ แน่นอนครับ และสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ในคลิปนี้นั่นคือ การเอาแนวคิดแบบสตาร์ทอัพไปใส่ในการดำเนินการของธุรกิจของเราเอง และผมเชื่อครับว่าการประกอบการของท่านเนี่ยจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าถ้าเรามีโอกาสแบบนี้ เรามีอุปสรรคที่เกิดขึ้น เอ๊ะ เราจะหาโอกาสหรืออุปสรรค หรือเปลี่ยนจากอุปสรรคให้เป็นโอกาสเนี่ยสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างเนี่ยจะทำได้อย่างไร หรือมีวิธีคิดแบบไหนบ้างนะครับ ติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าผู้ประกอบการ SME นะครับต้องการความรู้อะไรดีๆ มากมายหลากหลาย เข้าไปเลยครับ ห้องเรียนผู้ประกอบการของตลาดหลักทรัพย์นะครับ มีคลิปดีๆนะครับในการพัฒนาความเป็น SME ของท่านเยอะแยะมากมายนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าท่านต้องการเติมทุนนะครับ ธนาคาร SME D Bank นะครับ ท่านเข้าไปหาทุนที่เหมาะสมกับท่านได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เติมความรู้คู่ทุนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ